สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าอิสราเอลนั้นถูกโจมตีโดยตรงจากอิหร่านเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคำยืนยันของกองทัพทั้งสองชาติในสถานการณ์ลุกลามบานปลายครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับนักรบฮามาสในกาซาอิหร่านเน้นย้ำซ้ำๆเกี่ยวกับคำขู่แก้แค้นกรณีที่อิสราเอลนั้นโจมตีทางอากาศเล่นงานสถานกงสุลของพวกเขาในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสหรัฐอเมริกานั้นส่งเสียงเตือนหลายรอบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาปฏิบัติการแก้แค้นของอิหร่านใกล้เกิดขึ้นแล้ว ล่าสุดนั้นพลเรือตรีดานิเอล ฮาการีโฆษกของกองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่ผ่านสถานีโทรทัศน์ว่าอิหร่านนั้นปล่อยอากาศยานไร้คนขับจากดินแดนของพวกเขามุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนของรัฐอิสราเอลและกำลังประสานอย่างใกล้ชิดกับสหรัฐและพันธมิตรของเราในภูมิภาคเพื่อลงมือจัดการกับการยิงออกมาและสกัดกั้นอาวุธเหล่านี้ กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านยืนยันนะครับในเช้าวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ากำลังดำเนินการโจมตีอิสราเอลด้วยโดรนและขีปนาวุธแก้แค้นเหตุโดรนโจมตีเข่นฆ่าชีวิตที่สถานกงสุลในกรุงดามัสกัสเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อตอบโต้อาชญากรรมมากมายที่ก่อโดยรัฐบาลไซออนนิสต์ในนั้นรวมถึงการโจมตีอาคารสถานกงสุลของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามได้ยิงขีปนาวุธหลายสิบลูกและโดรนเข้าใส่เป้าหมายอย่างเฉพาะเจาะจงภายในดินแดนยึดครองของอิสราเอลถ้อยแถลงของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามกล่าวว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นดำเนินการภายใต้การอนุมัติของสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดภายใต้การกำกับดูแลของเสนาธิการกองทัพภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังการโจมตีบัญชีแพลตฟอร์ม X ของอัยยาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านรีโพสต์คำกล่าวของตนก่อนหน้านี้ที่เขียนว่ารัฐบาลปีศาจก็คืออิสราเอลนั้นจะถูกกำจัดทำเนียบขาวคาดหมายนะครับรายละเอียดของการโจมตีของอิหร่านนั้นจะค่อยๆกระจ่างออกมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าพร้อมประกาศว่าสหรัฐนั้นจะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนชาวอิสราเอลต่อการโจมตีของอิหร่านถ้อยแถลงของกองทัพอิสราเอลมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูบอกว่าอิสราเอลได้เตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีโดยตรงจากอิหร่านระบบป้องกันภัยของเราถูกส่งเข้าประจำการเราเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ทั้งการป้องกันตนเองและการโจมตีนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่ผ่านสถานีโทรทัศน์พร้อมบอกว่าอิสราเอลได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆอีกหลายชาติปฏิบัติการโจมตีแก้แค้นของอิหร่านมีขึ้นไม่นานหลังจากที่กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านได้ยึดเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลในอ่าวอาหรับก่อนหน้านี้ทำเอาทั่วทั้งภูมิภาคอยู่ในภาวะวิตกกังวลว่าสถานการณ์นั้นจะลุกลามบานปลายอิสราเอลนั้นสั่งปิดน่านฟ้าของประเทศตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตรงกับเวลาประเทศไทยคือตอนตีสี่ สามสิบ นาทีพร้อมปิดโรงเรียนทั่วประเทศส่วนจอร์แดนและอิรักซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลต่างแถลงปิดน่านฟ้าชั่วคราวไม่นานหลังจากที่การยึดเรือกองทัพอิสราเอลเตือนอิหร่านว่าจะเผชิญกับผลตอบสนองการที่เลือกขยายสถานการณ์ให้ลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นในอีกด้านหนึ่งนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้ลดวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีกำหนดเดินทางไปยังเดลาแวร์เนื่องจากว่าเพื่อต้องการปรึกษาหารืออย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางทางด้านอิสราเอลแคสรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลเลื่อนแผนเดินทางเยือนฮังการีและออสเตรียตามหลังสถานการณ์ที่กำลังลุกลามบานปลาย ที่ปรึกษารายหนึ่งของผู้นำสูงสุดของอิหร่านบอกว่าอิสราเอลนั้นกำลังตกอยู่ในความตื่นตระหนกโดยสิ้นเชิงส่อเค้าลางการตอบโต้ของอิหร่านพวกเขาไม่รู้ว่าอิหร่านนั้นต้องการทำอะไรดังนั้นพวกเขาและพวกผู้สนับสนุนจึงหวาดผวานั่นก็คือทางด้านยาย่าราฮิมนั้นได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่ออิหร่านนั้นเริ่มที่จะดำเนินการในการตอบโต้ทางด้านอิสราเอลในช่วงวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวนี้ก็สอดคล้องสอดรับกับก่อนหน้านี้ที่ทางด้านอิหร่านนั้นบุกเข้ายึดเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งของอิสราเอลนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวในทุกๆวันเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ